ป๊าจะสอนให้ทุกคนรู้จักภาษาจีนโฉเปียว ไปหามาไปหามาโฉเปียวคือ <laughs> โฉเปียวไม่ใช่โฉเปียว
ใครอยากเรียนภาษาจีนยกมือขึ้น
โยโย่
10年教练好老师都在LingoAce，
1、2、3、
AI 教学直播课都在LingoAce。
对，飞。
วันนี้ป๊าจะมาสอนเด็กๆให้พูดภาษาจีนให้ได้ เด็กๆ ป๊าจะสอนให้ทุกคนรู้จักภาษาจีนโดยการเล่นเกม ถ้าป๊าพูดศัพท์ภาษาจีนให้ไปหามาว่ามันคืออะไรโอเคไหม คำนี้คือคำว่าโฉเปียวเปียวคืออะไรเร็วไปหาเร็วไปหามาไปหามา โฉเปียวโอเคคิดว่าอะไร ว้าย ตะขาบไม่ใช่ แล้วพี่อโฉเปียวคือ
ไม้เกาหลัง
ที่เกาหลังพิษออก้า
แค่ทิชชู่
พิษ ออกูดโฉเปียวคือ <laughs> มันโฉเปียวไม่ใช่โฉเปียว คำตอบคือ นาฬิกา คำต่อไปสีโซเย่
ฟังนะ โซเย่
<laughs> สีโซเย่ คือปากกาสีไม่ใช่ ออกูดล่ะ สีโซเย่ดินสอสีไม่ใช่
ออก้า
ออก้าล่ะ สีโซเย่คือโอ้โหสีชมพูมาเลยพี่ออล่ะ
สเปรย์แอลกอฮอล์
แล้วเกี่ยวอะไรกับสีโซเย่
โอ้ดังเย่เย่
เนี่ยอะไรเล่า
<laughs> คำเฉลยคือ สบู่เหลว ต่อไปฟังดีๆนะหยาเก่าใช้คู่กับแปรงสีฟัน
สีเสาเย่ สีเสาเย่
สีเสาแย่แล้วนั่นมันจะบูเหลว แล้วไปถึงกันนะ
คำตอบคือ ยาสีฟัน คำสุดท้ายจิงจือเอาไว้ส่องเวลาเราอยากเห็นหน้าตัวเราเอง เฮ้ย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  จิ้งจือคือ กิ้งกือ
ไม่ใช่
ไม่ใช่กิ้งกือพี่ออคิดว่าอะไร
กระจกแต่ไม่มีหนูก็เลยเอากล้องมา
นะ อันนั้นโทรศัพท์ผิดครับ แล้วออเกสจิ้งจือคิดว่าอะไร มันคืออะไร
ไม่คืออะไรพูดก่อนคืออะไร
สร้างกล่องทางไกล
ซอง
ส่องกล้องทางไกลกล้องส่องทางไกล
ผิดแล้วจิ้งจือออก้าคิดว่าคืออะไร
กระจก
ได้ พี่ออยอยากเรียนภาษาจีนไหม
หนูอยากเรียนภาษาจีนแต่ไม่เอาครูที่เป็นป๊าป๊านะ
วาย โอเค
ใครอยากเรียนภาษาจีนยกมือขึ้น
โยโย่
10年教练好老师都在 LingoAce，AI 教学是播客都在 LingoAce， 学中文可是全都 Ace， Lingo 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 Ace，说都会可是都会 Lingo Ace better way。10年教练好老师都在 LingoAce， AI 教学是播客都在 Lingo Ace， Lingo Ace the better way，学习了翻倍， Lingo Ace the only way，中文全都 Ace， Lingo Ace。
งั้นเราไปเรียนกับพี่ทิโก้ที่ LingoAce กัน
你好。
你好，
我是李老师。
我是我是阿给。 AI 教学是播
你说好好好，
好好好，
<laughs> 非常
Lingo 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 Ace，说都会，可是都会。
花一朵花，
对，
非常好。
1 2 3 3， AI 教学是播客
<laughs> 对，非常棒。
ได้เรียนสดๆกับครูเจ้าของภาษาสอนก็สนุกเข้าใจง่ายไม่มีเบื่อด้วยนะ กับการเรียนการสอนด้วยระบบ Gamification ที่ใช้เกมกระตุ้นความสนใจ และแอนิเมชันภาพสวยงาม ดึงดูดและจูงใจผู้เรียน
สนุกกันใหญ่เลยนะถ้าอยากเรียนอย่างนี้มันต้องติดต่อที่ไหน
ง่ายๆนะจ๊ะถ้าใครอยากเรียนภาษาจีนแบบ 4อแบบนี้นะคะ add ไลน์แบบนี้เลยจ้ะ @lingoace อย่างนี้ได้เลยนะคะหนูจ๋าแม่แม่จ๋าแล้วสำเนียงเด็กๆ ลูกๆของเรานะ จะไม่เพี้ยนด้วยเพราะเราเรียนกับพี่ๆคนจีนแท้ๆเลย
ปู่ก็เป็นคนจีนเหมือนกัน
อย่าเล่นถึงเรื่องบรรพบุรุษ
ไม่ปู่พี่เปิ้ล
อ๋อ โอเค
อะไรวะ